เดี๋ยวเรามาต้มหมูสามชั้นกันนะคะ เอาไปทำหมูกรอบ หมูต้มเราก็สุกแล้วค่ะ นี่เราก็มาจิ้มก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทาเกลือ เราจิ้มหนังหมูเสร็จแล้วเราก็จะมาเทน้ำส้มสายชูใส่นะคะ นี่ แล้วก็โรยเกลือป่นลงไปค่ะ แล้วก็ทา นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาหมูเข้ามาเข้า หม้อทอดไร้น้ำมันจ้ะ อืม หมูกรอบเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็มาสับค่ะ อืม กรอบ อืม เดี๋ยวเราก็มาทำน้ำซอส เอาไปราดผัดกวางตุ้งฮ่องเต้กันนะคะทุกคน เราก็ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย สักสองช้อน เยอะหน่อย แล้วก็มาใส่เห็ดหอมลงไปด้วยค่ะทุกคน อืม หอม แล้วเราก็ใส่เหล้าจีนนะคะ แต่เหล้าจีนไม่มีเราใช้เหล้าขาวค่ะ นี่เลยค่ะ เหล้าขาวค่ะ ก็มาเจียวกระเทียมกันนะคะ กระเทียมเจียวของเราก็เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักออกนะคะ เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ เอาไว้โรย เอาไว้โรยผัดผักค่ะ นี่ค่ะ เหลืองกรอบ ตอนนี้เราก็มาราดน้ำมันหอยที่เราเคี่ยวไว้นะคะ กับผักกวางตุ้งค่ะ ก็มาโรยกระเทียมกันนะคะทุกคน กระเทียมที่ป้านิดเจียวไว้ค่ะนี่ หอมมาก หอมหอมสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนั
สวัสดีคร บ
มาพบป้านิดลูกชายช่อง ม๊า พา Eats นะคะ <coughs> วันนี้จะชวนเพื่อนๆมากิน ผัดกวางตุ้งฮ่องเต้น้ำมันหอย
แล้วก็มี
มี
เห็ดหอมด้วยรวมถึงหมูกรอบมากินพวกนี้ต้องมีหมูกรอบ
เห็ดหอมหมูกรอบ อืม ใช
แบบคนจีนคนจีนนี่น่ากินมากดูให้เห็นก็หิวแล้ว
่ อื ม อืม
เนาะ
เป็นไงนะ น่ากินค่ะ มากินด้วยกัน ก่อนกินฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งมาแจ้งเตือนนะคะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ดูกันค่ะ มากินด้วยกันค่ะ
ไปกินด้วยกันครับใช้แบบตะเกียบ
กิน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 
แบบคนจีนเลยเพราะว่ามันออกอาหารแบบเหลาเหลา อ่ะนี่คุณผู้ชม
อื
นี่
ม
กวางตุ้งฮ่องเต
กวางตุ้งฮ่องเต้ขอบคุณคร
้ นี่เอาเห็ดหอมัก่อนแล้วก็มีกระเทียมเจียม
บ เห็ดเห็ดกระเทียมเจียว
กระ
มีมีกระเทียมเจียมด้วยค่ะ
กระเทียม
มีกระเทียมเจียม
กระกระเทียมเจียวหอมๆซึ่งเจียวเอง มันจะเข้ามาก
เจียวเอง
นี่คุณผู้ชมหมูกรอบอันนี้ก็ทำเองนะ
จะซื้อก็ได้แต่เลือกที่จะเจียวเอง
นี่นี่นี่ต้องกินกับหมูกรอบนี่เขาก็กินกันอย่างนี้คนจีน
อืม
นี่
เห็ดหอม
อือหือ
เห็ดหอมนี่ปนิดเลือกใช้เป็นเห็ดสด
อืม
เห็ดแห้งก็มีแต่ใช้เห็ดสดแทน
อืม นุ่มนวล
อือหือ
อร่อย
อือหือ
กับอาหารจีนบ้าง
หอม หอม
อืมหมูกรอบอ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่กรอบทำเอง
หอมกระเทียมเจียวมาก
กรอบๆเลย นี่เห็ดหอม
อือหือ
ไงกรอบไหม นี่คุณผู้ชม
กรอบแต่ต้องหาร่วงเคี้ยวให้ดี
อืม อือหือ
อืม
หอมกระเทียม อืมกินแบบคนจีนใช้ตะเกียบเนี่ย อืม อร่อย
อืมอืม
ออกมีกลิ่นเขาเรียกกลิ่นกลิ่นเหล้านิดๆนะ
อืมเหล้า เหล้าจีน เหล้าขาว <laughs> เราใช้เหล้าขาวแทน
แต่เราใช้เป็นเหล้าขาวใช้ได้เหมือนกันใช้เหมือน
เขาใช้เขาใส่เหล้าจีนปนิดใส่เหล้าขาวแทน
มีกลิ่นคล้ายๆกัน อืม
<laughs> อืม
ใช้ตะเกียบกินอย่างนี้เลย
อืม
เขาเป็นคนจีนเขาจะใช้ ถ้วยนะถ้วย
ใช่ ดูเลย
อันนี้เผื่อไง
ปนิดถนัดกับส้อมกับช้อน
อร่อยมาก อืม
อร่อยอ่ะ
ความรู้สึกเหมือนแบบ
อืม
ได้ไปกินแบบร้านออกจีนๆหน่อยแหละ
อืม เหมือนเคยไปกินอะไรนะ เอ็ม เค ก็มีนะ
เออคล้ายๆคล้ายๆกัน
เอ็มเค ไปกินที่เอ็มเคก็มี
อืม ทำไม่ยากนะคุณผู้ชม
อืม
ใครอยากลองกินเนี่ยอร่อยนะ
ไม่ยาก
ก็ ลองไป หา ไปดูคลิปต้นคลิปอะ ทำไม่ยาก จะเกี่ยวเรื่องใช้ยากแล้วเวลาตักข้าว เนื้อน้อยฮะ อืม
พอเรากินแซ่บๆมาหลายมื้อก็ขอกินจืดๆบ้างก็จืดแต่แซ่บ <laughs> รสชาติเข้มข้น
หอม
อืม
อืม
หมูกรอบ อืม
อืม อร่อย
กรอบแต่แม่จังหาหาจังจังหวะ <laughs> วันที่แม่
เออฟันไม่ค่อยดีฟันไม่ค่อยดีต้องหามุมหน่อยหามุมเคี้ยว
หามุมหามุมได้หามุม
อืมคุณผู้ชมโอ้โห
อืม
วันที่หาโชว์กินแบบจีนมาก
<laughs> กรอบมาก
อืมอืม ผักก็กรอบเนาะ
อืม
อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
เห็ดเห็ดหอมสด
เนาะหอมนะมันหอมทั้งกระ กระ
อืม
กระเทียมเจียวแล้วก็เห็ดหอม
กลมกล่อมอ่ะ
อื้อหือ ทำเองทั้งหมด <coughs> โอ้ยอร่อย เอาเห็ดจะตักเห็ดนะ นี
มันกล่มกล่อม
โอ้ยแต่ตอนนี้ยังได้กลิ่นจะเอกระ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 
กระเจียวเทียม
กระ กระเทียมเจียวเลย หอม
หอมมาก
กินเข้าไปแล้ว เจียวจนมันเหลืองอะคุณผู้ชมมันจะกรอบด้วยหอมด้วย
ที่เขาเจียวขายก็มีแต่ว่าเคยซื้อมาใช้แล้วมันเหมือนจะมีเปลือกกระเทียมแล้วเรากินเข้าไปมันมันมันติดติดคอระคาย
อืม มันจะคายลิ้นลิ้นหน่อย อืม แล้วก็มัน มันจะไม่หอมเท่าของเราเนาะมาเจียวใหม่ๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อืม อืม กินกับหมูกรอบเข้ามาก
กวางตุ้งก็กรอบนะ
อืม อืม สูตรเหลา
อืม อืม อร่อยอ่ะ
โอเคนะ
อืม คนน้ำล้น
ไอ้ส่วนเครื่องปรุงก็ใช้ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะก็แทบจะมีอยู่ในบ้านกันอยู่แล้วนะ อาจจะมีเพิ่มแล้วขาวมา <laughs> นิดนึงแต่อันนี้ก็มีอยู่อยู่บ้านอยู่แล้วนะไม่ได้ใช้ไว้ใช้
อืม
พวกกับข้าวอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
แล้วของ เครื่องในครัวไว้ปรุงอาหารกันทุกวันอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
อืม
วันนี้ทำอาหารไม่ค่อยไม่แพงเลย กวางตุ้งกวางตุ้งก็ถูก
ง่าย
<laughs> เป็นช่วงช่วงบางช่วงก็แพงช่วงก็ถูก
ๆแต่ถ้าไปซื้อเขากินที่ภัตตาคารอะแพงอยู่เนาะ
อืม อืมอร่อยเนาะ
อืม ครั้งนี้แล้วก็ทำญี่ปุ่นไปทีหนึ่งจำได้ไหม ซาบะอันนี้มาจีนบ้าง ช้อนหน่อยข้าวจะหมด
ไม่หรอแม่
วันนี้ทานเยอะ ขอกินหมูกรอบเล่นผักเล่น
อืม
อร่อยมาก กินกับหมูกรอบยิ่งเข้ากัน
ชอบกระเทียมจังอร่อยมากอืม
เนาะหอมไหม
ยังไม่กรอบหอม
อืม
อืม
ต้นมันไม่ใหญ่คุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยละทั้งต้นเลยนะก็
วันนี้แค่ผ่า
ผ่าเอามา
ทำความสะอาด
ผ่าสี่ซีกเงี้ยแต่ไม่ต้องไปหั่นมันมันจะกินแล้วมันจะดูแบบ มันก็ดูสวยด้วยนะ ก็อีกนึง
จะเลาะออกมาเป็นใบก็ได้แต่วันนี้เลือกที่จะผ่า ผ่าแล้วก็ฉีก เป็นไงถูกใจไหม
อร่อยถูกใจมาก
ถูกใจมาก หมูกรอบก็กรอบผักเออกวางตุ้งก็กรอบ
กลมกล่อม อืม
เห็ดหอมก็อร่อย วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ป้านิดกับลูกๆด้วยนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ